สวัสดีค่ะทุกคน
มันมีเด็กที่ไหนที่คุยกับพ่อแม่อยู่แล้วส่งให้ผอคุยอะ
วันนี้เราก็จะทำ vlog นะคะ วันนี้เราจะไป
ไม่ใช่ยินดีนี่ไม่ใช่ไม่ได้
ขอนแก่น
ไปพนมสารคาม
คุยผ่านพอก่อนแล้วค่อยค่อยมา
ผ่านมาแล้ว
ห้าสิบปี
โอ้ยธนบุรี
ไป
โอ้ย เราจะไปขอนแก่น
มันดีคีตรงไหน
และนี่ก็คือคนขับรถครูครูนานะคะ แล้วก็มีครูแอ
ผู้นำทาง
น
ผู้นำทางเป็น navigator
บอกทาง
เอ๊ตอนนี้เราก็แวะปั๊ม
ทำไมปากซีดจัง
สวัสดีค่ะ ขึ้นรถกันเถอะ เราได้ลิฟต์มาไหม
ใครเสื้อเขียวใช่โรงเรียนเราปะ
คนละเขียว
ไม่ขอลองก่อน อยากใช้อะดีอยากใช้อะดี
โอเคไหม
อยากใช้อะดี
รอแป๊บนะครับ
ซื้อลิปอีกแล้วเหรอเอ็งมีลิป
อ่าเด็กยังไม่ครบ
ผู้ชายใช้ได้เหรอ
หลายที่มากเลยนะ
ผู้ชายใช้ได้เหรอ
พิมพ์ขาดใครเป้าพิมพ์
ใช้ได้
เนี่ยนะ
ใช้ได้ใช้ได้
เขาจะเออขอใช้ดิบ้านหน่อยได้ไหมครับ
เราเอามานะเอาเปล่า
เอา
เอาลิปแบบไหน
อะไรก็ได้
เข้มเข้มยังเข้ม
ดีออ
ยังขาดใคร
เขาเขาเขาเป็นคนปากแตกอะค่ะ
นู่นนู่น
อ่ะ อันนี้อลิปเภสัช
เขาสวนกันอยู่
พิมพ์
อยู่กบินบุรีค่ะไปแล้วนะใช่ ตอบแล้วเออไม่ทันละเด็กลงทันรถ
เรียบร้อย นี่เราก็กำลังแวะกินข้าว เย้ เอ้ยปากคุณหายแดงแล้ว ใช่สุขสม เพลงนี้มอบให้ปิมนะ ไม่รู้ว่าฉันอิจฉาหรือว่าสุขใจ น้ำตาที่ไหลมาไหลมาจากจุดไหน เป็นเพราะฉันเสียใจ ลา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 ทั้งหมดหัวใจฉันให้เธอ ปิมไม่เข้ามา
อุ้ยโอ้ยทุเรียน
อุ้ย ตอนนี้เราก็ถึงโรงแรมที่พักเรียบร้อยแล้ว เอ้ยยังไม่ได้ที่พักแต่ถึงโรงแรมแล้ว
อ้าวโรงแรมที่พักก็ที่พัก
แต่ยังไม่ได้ที่พัก
ยังไม่ได้ที่พักแต่นี่คือโรงแรม
ใช่ ใช่
เอ้าก็ถึงที่พักแล้ว
ไม่ใช่มันคือโรงแรมที่พักก็คือห้องไง
เออ
ไม่แต่ก็ถึงที่พักแล้วนี่ไง
ไม่ยังไม่ถึงยังไม่ถึงไหน
ที่พักคือต้องได้นอนวางบนเตียงแล้ว
แน่นอน
อ๋อก็คือถ้าถ้าไม่มีเตียงก็ไม่ใช่ที่พัก
ใช่
อ๋อถ้าถ้ามีเตียงวางตรงเนี้ย อ่ะถ้าเราไปร้านอาหารแล้วมีเตียงวางตรงกลาง
ตาดา อ้าวเพื่อนข้างห้องเพื่อนตรงข้ามห้อง Let's go เย้เราเข้ามาในห้องแล้ว โยโยโยโอ้ย เฮ้ย มีไฟด้วยนะมีไฟด้วยอ่ะ feel เหมือนนั่งรถไฟ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปเก็บของแล้วก็จะพักกันแล้วก็ออกไปเวลานัดหกโมงครึ่ง นี้พวกเราก็ กำลังออกมาเดินเล่น ขอครูยัง ไม่รู้นั่นน่ะดิเราไม่ขอครูกันหรอไอ้นี่ครูแอนมีครูแอน
ปกติชอบนอนดู
ตอนนี้นะคะเราก็ไปอยู่ที่ตลาดต้นตาล
ไหนต้นตาลอยู่ไหนเพื่อน
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ไหนต้นตาลอยู่ไหน
ดีใจจังเลยค่ะได้อยู่ในวอล์กของพาวแล้ว
ยูทูบเบอร์ชื่อดัง
ก็เราจะไปเดินตลาดต้นตาลค่ะ แวะกินอาหารเย็นซาลี่
คุณคะ
เราได้ของแล้วเราได้ของแล้ว
ปาก
ของเราสามตัวร้อยเราได้ของแล้ว อันนี้สามตัวร้อยค่ะไม่ต้องใส่ถุงแล้วใส่กันเลย ค่ะ
มา
เอวีวัน เยอะทั้งหมดเลย ไม่ขาว ไปกัน
ไปหาโซนไปหาโซน เราเจอกันจุดนั้นหก พวกเหลือสองนาที ทุกคนอร่อยมาก แต่ว่า
อร่อย อร่อยอยู่นะ ไปไป
โอ้ย อายเขาไหมอายเขาไหม
หยุดแปลกขอร้องนะ เรา กำลังจะกลับที่พักกันแล้วนะคะตอนนี้เราก็อิ่มไหมอิ่มไหมอิ่มไหม
อุ้ยเราจะไม่ระวังเลย
ขออนุญาตเตะเพื่อนตรงนี้
เอา
เย้ตอนนี้เราก็มาถึงที่พักของเราแล้ว
โทรศัพท์อะไรวะ
ไม่บอกหรอก
พาวโป้
ไปค่ะ
โป้ ไปปวงกันแหละอ๋อ
ไปไปไปเราไป ใจทำ ใจทำนะ
แขวน โอ้ นี่นะคะทำดาวลงแล้วมาก
เป็นฟิลจอ
โอ้ยใครมันดันใส่วะ
สามสองหนึ่ง
ทำท่าท
มาเราขอรีวิวห้องก่อนอันดับที่เราแต่ละเข้ามานะคะทุกคนแล้วจะเอากระเป๋าวางนะคะแล้วก็จะเก็บเสื้อผ้าไว้เรียบร้อย และนี่ก็มีเอ่อพายุมรสุมพัดเข้าห้อง
ไม่มีจ้าไม่มีเลยไปกองอยู่ห้องข้างบน
นี่แล้วก็ ขนม แล้วก็เราเพิ่งไปซื้อขนมมาไว้นะครับนี่มีแค่นี้แหละ แหละนั่นแหละนั่นแหละแล้วก็ ก็ ห้าทุ่มสิบเจ็ดเราจะไปอาบน้ำ ตอนนี้เราก็อาบน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เป็นเวลากี่โมง ห้าทุ่มสี่สิบเก้านะคะเราอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยโอ้ยคือแบบ คือแบบกว่าจะกลับมาถึงที่พักกว่าจะนั่งก็แบบช่วยเพื่อนทำงานนิดหน่อยเสร็จแล้วก็กว่าจะแบบอาบน้ำเขาบอกว่า เออ นั่นแหละ ก็ เจอกันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ไปละ อืม
เร็วๆจะกินข้าวโว้ย
โอเคโอเคกำลัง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  สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงวันที่สองนะคะ
ว้า ว
ก็ตอนนี้สายแล้วเพื่อนนัดกินข้าวเจ็ดโมงกันนะคะแต่ว่าตอนนี้แล้วก็เจ็ดโมงแหละอืม
เจ็ดโมงสองนาที
อ่าฮะใช่แล้ว
พาเขาไม่ได้ไม่ใช่เพื่อนนัดเพื่อนครูนัด
ก็ก็นั่นแหละค่ะครูนัดไว้นะฮะ
โอเค ข้าวเร็วๆบอกคุณนายว่าจะมา
เราก็ต้องรีบอุ้ยรีบอยู่แล้วเราไม่รีบไง เรากินเอ้ยเราเราเรา พร้อมแล้วแล้วเราก็จะไปกินข้าวนะคะตอนนี้สายมากทุกคนเขาก็นัดกันไปเจ็ดโมงนะคะ
อันนี้เจ็ดโมงสิบ
สายไม่ใช่เพราะใครสายเพราะเองนะคะ
มารีเอาสมุดไปยังโอเคโอเคแล้วก็ขออนุญาตเตรียมของนะคะ
พับติดกับชาร์จแบตอะไรอ่ะ
อ๋อนั่นไงเราเองให้เรายืมก่อนบ้างหรือว่าเองจะเอากลับ
เอา
ไป ไม่
A few moments later.
คนตอนนี้อากาศข้างนอกหนาวมาก นี่ค่ะ สายค่ะสีหน้าของคนมากินข้าวช้า ขออนุญาตนะคะ อ่า
แอลยังไม่ได้กินข้าวเช้า
ปิ่มเรามาเรามาสองรอบแล้วแบบเรายังไม่ได้
มีไข่เต็งมีไข่อยู่แล้ว เต็งมีไข่อยู่แล้ว
ไหนไข่ ไหน เออ
เยี่ยมค่ะ
เขามาไม่ทันค่ะ
หนาวอ่ะ อากาศหนาวมาก
ออกฝั่งนู้นละไม่รู้ว่าออกฝั่งนู้นละ
โอ้ยยินดีอะที่อ่ะ ถึงแล้วถึงมหาลัยขอนแก่นแล้วเย้ เออไม่อีกแล้ว
บุหรี่เหรอ
อากาศเย็นมากอะ
ไหวไหม
อ๋ออ๋อ
เย็นมากครูเหมือนแบบสวยเนาะ
มาค่ะครู
หมายถึงครูอ่ะ
แล้วก็เข้ามาเช็คอิน เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะเราก็ได้ทำกิจกรรมเสร็จแล้ว ตอนนี้เที่ยงเท่าไหร่ไม่รู้ นั่นแหละเมื่อกี้เมื่อกี้เราไปทำกิจกรรมมาเขาไม่ให้เอาโทรศัพท์ไปนะคะ
ยังไม่เที่ยงยังไม่เที่ยง
เราก็เลยไม่ได้ถ่ายไว้ให้ทุกคนดูนะ โอเคนะ นี่เพื่อนเราน่ารักมากเลย
สจปลไม่ธรรมดา
โคตรเก่งอ่ะโคตรเก่งอ่ะ
สจปลไม่ธรรมดา
อืม ตอนนี้เราก็เสร็จแล้ว เรากำลังเดินทางไปกินข้าว
ข้าวกินข้าวมันกุ้งปะใช่ไหม
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ ไม่ อันนี้มาข้างนอกไง ข้างในเขาห้ามถ่ายแต่ว่าเราอยู่ข้างนอก ใช่แล้ว
เป็นศาลที่อยู่กลางเมืองค่ะ อ้าว
เย้ แล้วตอนนี้เราก็มาที่ศาลหลักเมืองของขอนแก่น
แขนกันแขนกลโคตร
ขอนแก่น
ทำอะไรเนี่ย
ยินดีหาห้องน้ำก่อนแล้ว
แล้วก็มีอ่า เอามีขึ้นไปด้วย
ห้องน้ำอยู่ไหนครับ ห้องน้ำอยู่ไหนครับ ห้องน้ำอยู่ไหนครับห้องน้ำอยู่ไหนครับ
อะไร เรากำลังจะขึ้นไปชั้นบนของวัด คนขึ้นไม่ไหว เฮ้ยไม่เงียบเงียบเงียบนะขอร้อง บันไดยังหนา โอ้โห ช่วยด้วย เก้าชั้น เออดูมาดูคุณต้องมาดูค่ะ
ถึงคนแรกของโรงเรียนเหรอครับ ไม่อยากจะโม้ครับ
เนี่ยโอ้ยตรงวิววิวด้านหน้านี่สวยมากเลย
อืม เราไม่ได้ทำมาแล้ว
ไม่ได้เลือน
เซเว่นเซเว่นเซเว่นเย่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 เอาเอาแก้วที่เล็กที่สุดอะ
เขาเรียกว่าระบบ
บัตเตอร์สกอตคืออะไรอะ
บัตเตอร์สกอตน่าจะเป็น
นี้เราก็กลับถึงห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็แวะเซเว่นแล้วซื้อของมากินแล้วก็เดี๋ยวนอนพักนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะออกไปตอนนี้กี่โมง ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงสี่สิบสองก็เดี๋ยวหกโมงครึ่งนะคะ เราต้องออกไปเจอทุกคนเพื่อที่จะออกไปตลาดต้นตาล พูดถึงแล้วเราลืมบอกเลยนะว่าเรามาทำอะไรเนี่ยที่ขอนแก่น เราอะมาอยู่ที่ขอนแก่นตอนนี้นะคะ เพราะว่าเรามาค่ายคณิตศาสตร์นะคะ เป็นค่ายเอาอะไรนะ Math and and Mathematics Festival อ่าอะไรสักอย่างพอลืมชื่อ <laughs> นั่นแหละมันเป็น Math คณิตศาสตร์นะคะ ก็ อืม
ชอบแล้วว่า
สุ่มนะครับ สุ่ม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 โทรนะ แล้วปิมก็ต้องเป็นคนพูดแล้วให้ลี่อ่ะ
ริว
ปิมต้องอ่านปากลี่
ริว ริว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 
แหมไม่แอลก็ริววงล้อแก้มกูชิเต
โอ๊ย นั่ง
อ้าวมันคือพรหมลิขิต
ใช่ชื่อเปล่า ไอ้วงล้อลิขิต
กินตูดไก่ไหม
A few moments later.
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังรอเพื่อที่จะออกไปตลาดต้นตาล ค่ะครูเราเข้าไปนั่งกิน
ผมเปิดการตายางเลยใช่ไหมครับ
นี่จะเป็นครั้งแรก
เขาขุดจากตรงกลางมันขุดจากตรงกลางก่อน อุ้ย ขอโทษ
จบแล้วบิง
มึงโทษอาหารหมาบ้ากินดีอ่ะ
ไอ้รัน
อวสานบิงซู
ง่ายๆนะ
เราซื้อของโมชิมา เราเสียใจคือมัน เราซื้อไปหลายอย่าง ตอนนี้เราก็กลับมาถึงห้องเรียบร้อย
มึงเชื่อว่ากูเดินจากกูกูเดินจากนั้น
คลีนเสร็จค่ะ
กูเจอกูเจอนะปุ๊บ แต่สวยนะ
ใช่ เราซื้อมาม่ามากิน หิวอ่ะคือตอนแรกกินซุกี้ มาแล้วแล้วก็ อิ่มแล้วก็หิวอีกแล้ว สวัสดีเช้าอันสดใส ห้องน้ำห้องเราน้ำไม่อุ่นนะคะ เรามาอาบน้ำห้องครู ห้องเรานะ สายนะคะทุกคนดูสีหน้าคนสายนะคะ
เพราะสองคนนี้เลยค่ะ
สายก็ต้องถ่ายวอล์กก็ต้องถ่ายนะคะ
อาบน้ำก่อนพวกเราอยู่นะคะเนี่ยอาบน้ำก่อนพวกเราอยู่นะคะก็ยังออกมาช้ากว่าพวกเราค่ะ
เออ
คุณตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ <laughs> ข่าวก็สายเหมือนเมื่อวานเลยอะคุณ แต่ก็ คุณแล้วรู้ไหมเมื่อคืนเมื่อคืนพาบอกว่าจะไม่ลีลาไปอาบน้ำเพราะว่าเมื่อวานอะพาลีลาพาเขาพามัดผมก็ออกมาโชว์หนูพาใส่หมวกก็ออกมาโชว์หนูอะไอ้อย่างเงี้ยเมื่อคืนใช่ไหมพาบอกว่าจะไม่ไม่ลีลาแล้วเนี่ยพาก็บอกว่า
คือมัน
แล้วพาก็นั่งเล่นโทรศัพท์แล้วหนูก็บอกว่า ไปอาบน้ำได้ยังจะไปอาบน้ำแล้วเขาก็บอกว่า อีกแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวจะไปอาบแล้วจะไปอาบแล้ว ห้ามอาบก่อนนะห้ามอาบก่อนต้องห้ามอาบก่อนด้วย
เพิ่งนี่น้ำส้มนะ น้ำนี่มันน้ำนี่น้ำเปล่าอยู่นี่ นี่มันต้องตักกินในนี้เอา
กูพิมพ์
เย้ตอนนี้เราก็เดินทางกลับแล้ว
ย่อ นี่
เย้ตอนนี้ก็ไปอยู่ที่อุทยานพิมาย เราได้ลิฟต์มาใหม่อีกแล้ว หกสิบโล จะเสยทำไม
เล็บใหม่ หนึ่งวันหนึ่งเล็บ
เอาแต่ซื้อเหมือนกันเลยนะ
จริงเหรอ
อืม
หายินดีด้วยเพื่อน
เฮ้ยลิปกลอสมันดีอ่ะ นั่นแหละ หอมลิปหอม
อืมเชอรี่เชอรี่
โอเค ตอนนี้เราก็มาแวะ รับซื้อของฝากกัน เย้ ไม่อันนี้คือเราจะไปไหน ห้องสาธิตการผลิตขนม นี่เราจะเดินเฮ้ยไปร้านนี้ไปในนี้ ตอนนี้เราถึงบ้านแล้วค่ะทุกคนเราจะมาทำ เค้กทุบสำหรับวันคริสต์มาส จะแตกไหมเนี่ย แล้วเราก็ทำเองด้วยนะคะทุกคน เนี่ยแล้วมันก็มีเค้กทุบอย่างเงี้ยที่เราทำเองอะ แล้วเราจะใส่ของอะไรไว้ข้างในอย่างงี้ใช่ไหมเออใช่ สำหรับคลิปนี้พาวต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย